สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พบกับคุณครูฝนหรือคุณครูอัชนาแซ่ชัวนะคะ นะคะเด็กๆหยิบชุดกิจกรรม บุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กนะคะ นะคะเด็กๆไปหยิบแล้วเปิดเลยค่ะ เปิดนะคะ หน้าที่ ยี่สิบสองนะคะเลขสองกับสองด้าน ซ้ายมือนะคะ หมอและพยาบาลมีหน้าที่อะไร หมอ และพยาบาล มีหน้าที่อะไรนะคะ คำสั่งนะคือนะคะให้เด็กๆระบายสีภาพและเขียนวงกลม ล้อมรอบข้อความให้สัมพันธ์กับภาพ ให้นักเรียนระบายสีภาพและเขียนวงกลม ล้อมรอบข้อความให้สัมพันธ์กับภาพนะคะ มีภาพแรกนะคะเป็นภาพของคุณหมอ กำลังวัด นะคะวัดไข้เด็กคนหนึ่งนะคะ แล้วก็ ด้าน ขวามือคุณครูนะคะก็มี นะคะมีคำว่ารักษาคนไข้ รักษาคนไข้นะคะ และส่งจดหมายส่งจดหมายคุณหมอมีหน้าที่อะไรนะคะ นะคะข้อหนึ่งก็คือ รักษาคนไข้นั่นเองนะคะ ข้อต่อไปนะคะภาพต่อไปเป็น พยาบาลนะคะพยาบาลมีหน้าที่ รักษา ผู้ป่วยนะคะ รักษาเด็กคนหนึ่งที่เป็นไข้นะคะเด็กๆก็มาดูข้อความ ก่อน ขายผลไม้ ขายผลไม้กับดูแลคนไข้ ดูแลคนไข้พยาบาลมีหน้าที่อะไรนะคะให้นักเรียนวงกลมเองนะคะ สำหรับเล่มนี้ครูฝนก็ขอจบแค่นี้นะคะเดี๋ยวพบกันเล่มต่อไปนะคะ